สวัสดีครับก็มาพบกับสิงโตสะดวกแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมายามกุ้งกันครับ นี่พันป้อมมาลงไว้
มาครับ เพราะว่าไอเนี้ยลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
โอ้
ช่วงเย็นนะครับ ว่าจะหมานไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
มาครับมาครับ
นี่ครับอันแรกครับ
ครับ
วางอยู่แบบ
มี วางแบบธรรมื้ชาตินะครับ
ต นๆโอ้โห
ตื้นๆตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ
เทียบเลย อันนี้ผ่านครับนี่
ผ่านครับผ่านครับ สดสดใสๆเลยนะครับ
วัยรุ่นชอบ
ประมาณสิบตัวได้นะครับ
นี่ครับ
ลองดูตัวนี้ครับ
นี
ผมลองประดิษฐ์ตัวใหม่
่ โอ้โหเพียบเลย
ซึ่งเข้าได้สองทาง เข้าได้สองทางแต่ตัวนี้จะเพียบกว่า
อ่า ประยุกต์ประยุกต์ครับนี่
ประยุกต์ใหม่ เมื่อวานลอง ลองคิดดู อันนี้เทปนี้ก่อน
นี่ครับ
ตัวนี้นะครับ
มีความฉลาดมากเลย
สีลีลามาด้วยนะครับวันนี้
เนี่ยเนี่ย อู้กระโดดอะไรไปแล้ว
เลยครับ ใส่ครับใส่
ใส่ใส่ใส่ ก็โอเคเข้าอยู่
อ๋อ
เข้าอยู่นะครับ
เพียบเลย ได้ได้ได้
ตัวใสๆ สดๆใสๆ
อันนี้เราวางประมาณ เมตรเมตรเลยครับ
เม็ดเม็ดได้ครับไอตัวนี้
โอ้เยอะจังเลยค่ะ
เทียบเลย ตัวเนี้ยถือว่าประสบความสำเร็จ
สีมาช่วยแกะที
ดูครับ กระโดดดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งสดๆเลยครับอ่ะ
นี่สีมาช่วยด้วยครับ
เราช่วยเทช่วยเทอึ๊บ
ดึงดึงออกเลยดึงออกไม่ดึงไอ้นั่นออก
ดึงดึงฝาออกเลยครับ ครับ
ดึงเลยปั๊บ
ปึ๊บ อ่ะ มีอะไรอยู่ในมุ้งไหม
โอ้โหมีครับเห็นแล้ว
ปึ๊บ ครับ
อะไรอ่ะมีลูกปลา
มีลูกปลาด้วยนะครับ
กุ้งก็ได้เยอะอยู่นะ
กุ้งก็ได้อยู่ สดสด
เยอะเลยเนี่ย
มีลูกปลาด้วยมีกุ้งก็โอเค
โอเค เดี๋ยวลูกปลาเดี๋ยวเราปล่อย
แต่ลูกปลาเราปล่อยนะครับเราจะเอาเฉพาะกุ้งอย่างเดียว
วันนี้มือปล่อยปลาไม่มาครับไปโรงเรียน
<laughs> นี่นะครับของเราสดสดทั้งนั้นเลยไม่มีคำว่าไม่สดสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้อันนี้เข้าเยอะมากเลยอะ
เขาเยอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่
เก็บตั้งเก็บตั้งก่อน
เก็บตั้งกันครับ นี่ก็โอเคนะครับ
นี่ครับดูครับ อันนี้ก็ประมาณสิบกว่าตัว
ใช่ครับ แล้วก็จะเทกันนะครับ อันนี้เฉพาะขวดเราประยุกต์นะครับขวดนี่คือว่าเรามารีไซเคิลคือว่าเราไม่ต้องทิ้ง เรามาสามารถ อ่าเป็นทำอุปกรณ์จับ สัตว์น้ำของเราได้นะครับ
จากกุ้งเลย
กุ้งครับสดสดใสๆเท ปึ๊บ เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เยอะเอง <laughs> เนี่ยครับกุ้งของเราสดๆใสๆ กระโดดดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเลยนะครับ เราจะลุ้นไปเรื่อยๆว่าหมานหรือไม่หมาน ไอ้ตัวนี้ปึ๊บ โอเคอยู่ครับ มีปลาเข้าด้วย
อ๋อ อันนี้
ตัวไหนมีปลาบูนะครับ อาจจะได้ไม่เยอะเพราะว่าเขาอะเข้าไปกินกุ้งของเราซะเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูท้องครับ ท้องโตเลย
นี่
<laughs> อ้วนเลยนะฮะ ปล่อยครับปล่อยครับไม่เอา
ปล่อยครับอันนี้
เนี่ยครับกุ้งของเรา
โอ้อันนี้ก็ประมาณเกือบ สามสิบสี่สิบตัวได้
ครับ ได้ทัพพีหนึ่งครับ สดสดใสๆ นี่ครับ กุ้ง
โอเค
นี่นะครับ ดูครับ
เพียบเลย
เพียบเลย สดสดใสๆทั้งนั้นเลยครับ จะไม่มีเหยื่อค้างเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มันจะค้างอยู่ กุ้งเข้าเฉพาะเขาจะมาดมกลิ่น กินอาหาร ก็ โอเคอยู่ นี่ครับ สดสดใสๆ แต่วันนี้กุ้งเราได้กุ้งตัวใหญ่นะพี่นะ ตัวใหญ่นะครับ
นี่
คือว่ากุ้งกุ้งฝอยนี่เนี่ยคือว่าเขาโตเต็มที่แล้วตัวเนี้ยหมานบอหมานบอ ปึ๊บ
อืมอันที่สามนะครับ
ไอตัวนี้ปลาบูเข้าไปอีกแล้วครับ ปลาบูติดใจ ดูนะครับ ดูตัวปลาบูของเราอ้วนตุ๊บเลย <laughs> ไม่ยอมบอกด้วย ดูท้องเขาครับเข้าไปกินกุ้ง
โอ้โห ท้องป่องเลย
ท้องโตเลย ท้องป่องเลยครับ ปล่อยคือธรรมชาติก็ไม่เอา ตัวไหนปลาเข้าอาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเขาเข้าไปกินกุ้งของเราหมดแล้ว แต่ก็ยังยังยังเหลือไว้ให้อยู่
ยังเหลือเยอะอยู่
<laughs> ยังเหลืออยู่ ก็ยังโอเคอยู่ เนี่ย
อืม
มีแต่ไซส์โตโตโตเต็มที่ทั้งนั้นเลยครับกุ้ง ลุ้นกันว่าสองอันนี้ อันไหนจะเข้าเยอะกว่ากัน กินกันไม่ลงครับสองอันเนี้ย
เท่ากันเลย
พอๆกันเลยครับ
โอ้
เท่าๆกันเลย พี่กดกัน ก็โอเค
โหเพียบเลย
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็โอเคครับ
โอ้ย
เนี่ย
เยอะมาก
ดูนะ
อันนี้กระป๋องนั้นเกือบสามสิบตัวถึงไหม ถึงไหม
ประมาณสิบกว่าตัวพี่แต่มันตัวใหญ่อะดู
อ๋อ เออ
เนี่ย ถือว่าโอเคเลยสดๆเลยน้ำก็ใสปิ้ง
สด
กุ้งก็ตัวสะอาดไงพี่ ตัวนี้ก็โอเค ใสแต่น้ำตรงนี้จะขุ่นหน่อยเพราะว่ามัน มีเศษ อาหาร
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ดูกุ้งไว้ก่อน
โอ้ได้อยู่
ก็ได้อยู่ ไม่ได้วางน้ำลึกนะครับวางน้ำตื้นๆ แต่ส่วนตัวนี้
โอ้
โอ้ตัวนี้กุ้งใหญ่เข้าด้วยครับดูครับ ตัวนี้ปลาบูใหญ่ปลาบูเข้าด้วย
ใหญ่ครับนี่ปลาบู
กุ้งใหญ่ก็เข้า
อือฮึ
เนี่ย
อันนี้หมานครับนี่
อันนี้หมายครับ
นี่แอบดูก่อนนั่นครับ นั่งอยู่
ตัวใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยค่อยเลือกกันนะเดี๋ยวทีกัน
ปลาชีเดิดด้วย
<laughs> ดูดูกุ้งของเรามีปลาบูก็ตัวใหญ่เนี่ยปลาบูเดี๋ยวเราค่อยเลือกออกนะครับ
นี่ โอ้
เนี่ยปลาก็เข้า
ปลาชีเดิดปลาชีเดิด
อันนี้อึ๊บ อึ๊บ ตัวนี้กุ้งตัวใหญ่
นี่
ตัวใหญ่ก็เข้า
อันนี้มิ้นชอบมากครับ
อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ถือว่าโอเคครับ
โอ้อันนี้โอเคครับผม
อันนี้สองปึ๊บถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ด้วย ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่ากุ้งฝั่งนี้จะไม่เยอะไม่เยอะเท่าสู้ฝั่งนู้นไม่ได้
อือฮึ
แต่เนี่ยโอเคอยู่ เข้าอยู่เหมือนกันนะครับ
โอ้นี่เพียบเลยนี่
ดู เทียบเลย เดี๋ยวผมจะไปเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยเทพร้อมกันทีเดียว
โอเค
ว้าวอันนี้เพียบเลย เพียบเลยครับเนี่ยครับ
โอ้พี่
ดูดิครับ
เพียบเลยครับ
ดุงดิงดุงดิงนี่ก็เหมือนกัน
โอเค
ดูเขาเต้นดุงดิงดุงดิง อ่ะพี่
นี่ครับ เรามากุ้งตัวนี้
นี่ครับตัวกุ้งของเรา
เยอะมากเลย
เจอ
โอเค
ได้ได้ผ่านผ่านผ่าน ได้
เยอะเลยนะ นู่น
เพียบเลย ปึ๊บเท
เพียบ
เพียบ สดสด ใสใสวัยรุ่นชอบ
จัดไป
ผลงานสุดท้าย
อันนี้ก็เยอะอยู่นะ
นี่ก็เยอะอยู่ครับ
นี่ครับผลงานแล้วครับผลงานครับนี่ เพียบโอเคอันนี้เราเปลี่ยนน้ำนะครับ
เป็นนะ
จะมาเทใส่กัน
ไม่น่าพอเดี๋ยว
ปึ๊บโอเค นี่ครับเมื่อเช้านี้เราไปดักกันมาครับ นี่ เราจะ มาทำทอด ปลาเห็ดครับแต่ภาคใต้นี่เขาเรียกทอดมันกุ้ง ทอดมัน แต่ของบ้านเราเรียกทอดปลาเห็ด นี่ครับ นี่ครับ ใส่แป้งครับผม สองช้อนโต๊ะครับวันนี้
แข็งแรงมากเลยกุ้ง
แล้วก็น้ำตาลครับ รสดีครับแล้วก็ผงนัว
จะเหลือครบไหมคะนั่น
ก็น้ำปลาครับผม ตามด้วยพริกแกงครับหนึ่งช้อน ช้อนโต๊ะนะครับ นี่แป้งมันน้อยครับเพิ่มแป้งไปนิดนึง โอเคครับหน้าตาจะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปลงกระทะทอดกันนะครับผม ทีละช้อน จัดไปเลย อันนี้กุ้งสดๆเลยครับ อันนี้พอเริ่มเหลืองก็กลับแล้วครับนี่ พลิกอีกด้านหนึ่ง สีสันก็จะเหลืองสวยงามตักขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ทิ้งไว้เสด็จน้ำมันกันนะครับ เริ่มเหลืองแล้วก็พลิกด้านนะครับ อันนี้กรอบครับกรอบ กรอบมากๆนี่ครับดูหน้าตา เหลือง กรอบอันนี้กรอบกรอบของจริงดูฟังเสียง วันนี้เรามาจัดกันนอกสถานที่นะครับเรามาจัดกันที่ร้านเจ๊แมวนะครับนี่ บรรยากาศอยู่ข้างวัดฉลองนะครับผม มีส้มตำอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็น้ำปั่น แซ่บๆครับที่สำคัญครับทีเด็ดมี
น้ำเสาวรสอร่อยมากๆค่ะแล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ
ไม่ใช่ น้ำมะพร้าวครับผมเขามีน้ำมะพร้าวปั่นครับมะพร้าวสดๆเลย โอเคครับนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับสีลีลาชิมนะครับผมนี่ สองคน ตักกันไปแล้วครับ
กรอบค่ะ ฟังเสียงก่อน กรอบมาก ไป
ละจะชิมแล้วนะคะ
อ่ะ รสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
อร่อยมากๆค่ะจริงๆนะอันนี้อร่อยจริงๆด้วย
อร่อยมาก
กลมกล่อมเนาะไม่เค็มเกินไปด้วย
เป็น แม่ค้าเป็นคนที่ไม่เคยกิน แบบ จริงๆพี่แอ๊ไม่เคยกินเราไม่เคยทำ ทำทอดมันไม่เคยทำ
อันเนี้ยเพราะว่าได้กุ้งเขาเรียกกุ้งอะไรนะคะกุ้งฝอยตัวเล็กๆใช่ไหมได้มาสดๆด้วยค่ะอันนี้อร่อยจริงๆมามาชิมด้วยกันมาชิมด้วยกัน
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
โอเคโอเค
นี่ครับเจ๊แมว ชิมครับ
อืม
ตักข้าวเพิ่มได้นะ
<laughs> ข้าวหมดไปหนึ่งจานนะคะ
อืมอร่อยจังเลยค่ะ
สุดยอดค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อ๋อนี่ครับ
ต้องชิมก่อน
นายพรานมาแล้วครับผม
ต้องชิมก่อนต้องชิมก่อน
เมื่อเช้านี้ไปด้วยกันครับ
นี่คนหาวัตถุดิบค่ะ
ไม่เกรงใจแล้วนะครับ
โอเคครับนายพรานลองชิมครับ
คำโตๆเลย
เป็นไงครับ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
พี่ออสอร่อย
ผมเพิ่ง
พี่ก็ดีใจที่ว่าแบบนาง
ทาน อร่อย
แบบแบบนี้เคยทานกันไหม
อร่อย
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
นางบอกว่าเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรก
เราไอยิ่ง ทอดมันกุ้งอย่างเงี้ยเราไม่เคยไม่เคยเลยพี่ออส
อันเนี้ยแม่แม่เป็นคนชอบทำให้กินไง
แต่ว่า
เวลาไปหากุ้งได้อะมันเลยอร่อย
แต่ว่า ครั้งหน้าทำใหม่นะพี่อร่อย
<laughs>
อร่อยอร่อย อันนี้อันนี้คือว่าไม่ได้โกหกนะอร่อยจริง
อร่อยมากค่ะ แต่ตักข้าวเพิ่มก็เกรงใจ
ตามตามสูตรที่ที่เราทำเลยครับ ที่ร้านไม่มีขายครับ ต้องเข้าไปดูในเพจอย่างเดียวนะครับ นี่
ๆอร่อยจริงๆพี่ มันกุ้งมันสดด้วยไงพี่
เมื่อกี้ก็ลืมลืมดูว่าพี่ออสทำยังไง
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอชมคลิปนะครับ รอชมคลิป ลืมดูใช่ไหมครับ
ลืมดูค่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในคลิปค่ะ อร่อยมาก
มาก
นี่ครับ งำเป็นไงรสชาติ
กรอบค่ะ
ถูกปากไหม
อร่อย คือรสชาติเนี่ยนัวค่ะ เค็มนิดหน่อย
พอดี
ใช่ มันจะเผ็ดเค็มนิดหน่อยค่ะ หวานตามนิดๆค่ะ คือรสชาติอร่อยมาก
มันต้องปรุงให้ได้สามรส
เพราะว่า ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันเลยนะพี่
ใช่ค่ะ
มันอยากตักข้าวเพิ่ม
เออ
แต่ไม่ไหวแล้วนะ
เราไม่ว่าอะไรกัน
ก็ไม่ไหวแล้ว
ตักครับไปตักไปตัก
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ
เอ อ ถูกต้องค่ะ
สิงโตสะดวกแบบนี้ค่ะ
ใช
อร่อย
่
ขอบคุณเชฟมากๆค่ะที่มาทำให้ชิมค่ะ
อร่อย อร่อยครับ
ฝากกดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กับเพจอะไรคะ
สิงโตสะดวกแบบนี้
สิงโตสะดวกแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
บา ย